ในวันครบรอบแต่งงาน สามีบอกว่าผู้ช่วยหญิงของเขาเจอกับเจ้าของบ้านใจร้าย
ไม่มีที่ไป
เลยพาเธอกลับบ้าน พี่จื้อหลี่พาฉันไปกินข้างนอกแล้ว
这里的饭我在外面已经吃过了，
ฉันเลยกลับไปพักในห้องก่อน
我就先回四房休息了。
ฉันจะพาเธอขึ้นไปก่อน
เพื่อให้เลขาผู้หญิงได้นอนสบาย เขาไล่ฉันกับลูกชายวัย8 เดือนไปนอนบนโซฟา แม้กระทั่ง ตอนที่ฉันหลับอยู่ แอบป้อนลูกชายฉันดื่มเหล้าขาว1 แก้ว ซ่งเทียนเธอยังเป็นคนอยู่ไหม ลูกชายฉันเพิ่ง8 เดือนเองนะ คุณให้เขาดื่มไวน์ขาวได้ยังไง
เกิดอะไรขึ้น
ฉันแค่รู้สึกสงสารพี่หวานหนิง ต้องตื่นกลางคืนหลายครั้ง ไปดูแลเด็ก อายุแค่20 กว่าปี ดูแก่กว่าคุณแม่ฉันอีก ฉันได้ยินว่าเหล้าขาวทำให้คนหลับได้ดีขึ้น เลยคิดจะให้ลูกน้อยลองดื่มสักนิด ไม่คิดว่าจะทำให้พี่หวานนิ่งโกรธขนาดนี้
惹怒了我，你
ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
故意的。
ทรงเทียนก็คิดถึงเธอนะ ไม่ต้องขอบคุณก็ได้ แต่ทำไมต้องทำให้เธอลำบากด้วย
เป็นเธอที่ให้ลูกเราดื่มเหล้าขาว เธอพูดว่าฉันทำให้เขาลำบากใจเองนะ
ผู้ชายก็แบบนี้แหละ โตขึ้นก็ต้องดื่มเหล้ากันบ้าง อย่าเรื่องมากนัก
ฉันพาลูกชายไปโรงพยาบาล ถ้าลูกชายฉันมีอะไร ฉันจะไม่ปล่อยเธอไว้แน่
เดี๋ยวก่อน ขออภัยต่อซ่งเทียนก่อนแล้วค่อยไป ไม่งั้นฉันจะหยุดบัตรของเธอ
เหอจี้ลี่ ฉันกับเธอเป็นสามีภรรยากัน เธอจะเอาเงินรักษาลูกมาเป็นขู่ว่าฉันจริงๆ เหรอ เพื่อข่มขู่ฉันใช่ไหม
ขอโทษ
ขอโทษพ่อแม่
ผมแพ้แล้ว
ผมยินดีกลับบ้านสืบทอดกิจการ ผมยินดีกลับบ้านสืบทอดกิจการ หนานหนาน เธอคิดดีแล้วใช่ไหม
อืม
ทำไมมันถึงเกิดขึ้นกระทันหันแบบนี้เธอรู้สึกถูกกลั่นแกล้งหรือเปล่า
ตอนแรกฉัน ก็รู้แล้วว่านายจนคนนั้นไม่คู่ควรกับเธอ เธอยังยืนยันว่าเขารักเธอจริงๆ
เขาคือหุ้นที่มีศักยภาพ
ยอมซ่อนตัวตน ก็ยังอยากแต่งงานกับเขา ยังจะมาวางเดิมพันกับฉันอีก5 ปี ถ้าเขายังคงเป็นเหมือนเดิมกับคุณ ก็ให้เรายอมรับเขาเถอะ แต่ว่า คนใจยากจะเข้าใจ ลองดูตอนนี้สิ
ดีแล้วคุณพูดน้อยลงหน่อยเถอะเฮอาจือหลี่ทนการทดสอบไม่ได้นี่มันดีเลยนะลูกสาวของเรายังเด็กอยู่เลยตอนนี้กลับตัวก็ยังไม่สายหรอก
หนูน้อย หนูจะกลับมาเมื่อไหร่ พ่อจะไปรับหนู
อีกเดือนหนึ่งนะ อีกเดือนหนึ่ง พอแล้วฉันจะหย่ากับเหอจื้อหลี่ พยาบาลรบกวนช่วยดูแลลูกชายให้หน่อยฉันอยากกลับบ้านเอาขวดนมกับผ้าอ้อมมาไม่มีปัญหา
วานวาน เทียนเทียนไม่ตื่นเพราะเธอใช่ไหม เมื่อคืนนี้เธอโมโหขึ้นมาเฉยๆ เธอทั้งคืนไม่ได้หลับดีเลย เทียนเทียนเธอไม่เคยเป็นแม่มาก่อน เธอจะรู้ได้ยังไงว่าห้ามให้เด็กดื่มเหล้า เรื่องนี้ก็ปล่อยผ่านไปเถอะ เธอก็อย่าไปทำหน้างอใส่เธออีก
ไม่ต้องห่วง
ต่อไปจะไม่ทำอีกแล้ว วานวาน ฉันเข้าใจ จริงๆแล้วเธอแค่ใน2 ปีนี้เท่านั้น การเป็นแม่บ้านมันอ่อนแอเกินไป จึงจะรู้สึกไวขนาดนี้ สบายใจได้ ทุกอย่างจะดีขึ้น
จนถึงตอนนี้เขายังไม่รู้เลยว่าฉันกลับมาเองคนเดียว กลัวว่าแม้แต่เขาเองก็ยังไม่รู้ตัว หัวใจของเขา ได้เอ็นเอียงไปทางทรงเทียนแล้วและ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาพาทรงเทียนกลับบ้าน
หวานหนิง
พี่หวานหนิง ฉันรู้ว่าฉันรบกวนคุณวันนี้แต่ฉันดื่มมากไปฉันจะอยู่ที่นี่คืนนี้พรุ่งนี้ฉันจะไป ที่รัก หรือว่าให้ซ่งเทียนไปพักที่โรงแรมดีไหม
เธอเป็นผู้หญิงคนเดียวข้างนอกมันอันตรายมากนะ คุณเปลี่ยนไปเมื่อไหร่ ใจแคบขนาดนี้เลยเหรอ โอเค ฉันจะพาเธอขึ้นไปข้างบนก่อน ไปกันเถอะ
เมื่อก่อนเพื่อรักษาครอบครัวนี้
ฉันต้องอดทน
แต่ตอนนี้ ฉันไม่อยากทนอีกต่อไป ผู้ชายตรงหน้าคนนี้
ฉันก็ไม่เอาแล้ว
แพลตินัม นมผงทำไมหมดแล้ว นมผงนี้นำเข้าจากต่างประเทศ ลูกชายฉันนอกจากอันนี้ นมผงอื่นเขาไม่ดื่ม นมผงนะ อื่นๆนมผงหายไปหมดเลย หวานหนิงเจี๋ย ขอโทษนะ2 วันนี้เป็นวันรำลึกถึงคุณยายของฉัน ฉันเห็นนมผง ก็คิดถึงอัฐิของคุณยาย ฉันก็เลยเทมันออกหมดเลย ใครอนุญาตให้เธอทำแบบนี้ ซ่งเทียน เธอชอบแย่งของฉันขนาดนี้เลยเหรอ แม้แต่เด็กก็ไม่เว้น พี่หวานหนิงอย่าตื่นเต้นไปเลย ฉันจะจ่ายให้เท่าไหร่ก็ได้
แค่แป๊บเดียวเองนะ ไม่จำเป็นหรอก
เธอไม่รู้หรือไง นอกจากนมผงอันนี้ ดื่มนมผงอื่นจะอาเจียนไหม
น้องอุ่นเป็นผู้ชาย คงไม่สามารถทำตัวอ่อนแอเหมือนผู้หญิงได้ตลอดหรอก เธอชอบตามใจเขามากเกินไปแล้ว
เจียงหวานหนิง เจียงหวานหนิง คุณยังไม่ตื่นตัวอีกเหรอ รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองมีลูกชาย แต่ก็ยังไม่พอใจในใจของซ่งเทียน ไม่จำเป็นต้องทำให้ตัวเองอับอายอีกแล้ว รบกวนคุณช่วยดูแลทารกอีกทีนะ ฉันจะไปชงนม ได้เลย คุณมาโรงพยาบาลทำไม พอครอบครัวเธอมาถึงแล้ว งั้นฉันก็จะไปก่อนแล้ว ถ้ามีอะไรเรียกฉันได้เลย เธอมาทำไมที่โรงพยาบาล หรือว่าเธอจะปล่อยให้ทรงเทียนอยู่บ้านคนเดียว
เธออยู่โรงพยาบาลกับลูกฉันไม่สบายใจ เธออยู่โรงพยาบาลกับลูกฉันไม่สบายใจ อย่าไปคิดมากเลย ฉันแค่คิดว่าสงเทียนเป็นน้องสาวของฉันในวันนั้นเท่านั้น อย่าทำร้ายเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเลยนะ เป็นการให้เกียรติฉันหน่อยได้ไหม
น้องสาวของวันนั้น เป็นความคิดของคุณเองเท่านั้น สงเทียนไม่ได้คิดแบบนั้น อื่นๆก็ผ่านมาแล้ว8 เดือน คุณไม่เคยเรียนรู้ที่จะดูแล ต่อไปก็ไม่ต้องเรียนแล้ว ฉัน
ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ใช่ญาติของคุณส่งไหมครับ ค่ะ ตอนนี้เธอประสบอุบัติเหตุรถยนต์ ฉันพยายามเกลี้ยกล่อมเธอแล้ว แต่เธอไม่ยอมไปโรงพยาบาล ต้องรอให้คุณมารับเธอเองนะ
หวูจี้เกอร์ ขอโทษนะ ฉันเห็นหวานหนิงโกรธมากเลย ก็เลยคิดว่าจะไปหาที่โรงพยาบาล เพื่อขอโทษเธอ ช่วยดูแลอันอันให้เธอด้วย ไม่คิดว่าฉันจะไร้ประโยชน์ขนาดนี้ เพิ่งออกจากบ้านก็ถูกรถชน ฉัน เธออยู่ไหน
ฮัลโหล
เค
เทียนเทียน เพื่อแย่งผู้ชาย ให้ฉันตั้งใจชนขาเธอจนเจ็บ เธอทำร้ายตัวเองได้โหดร้ายจริงๆ ไม่ใช่ ทำไมเธอถึงใจร้ายแบบนี้ล่ะ ซ่งเทียนเพราะเธอถึงได้เกิดเรื่องแบบนี้ เธอจะนิ่งเฉยได้ยังไง
ฉันใจร้ายเหรอ
ไปกับฉันหาเธอเถอะ
ฉันจะไม่ไปปล่อยฉันนะ ปล่อย
คุณบ้าไปแล้วใช่ไหม ซ่งเทียนเป็นเพราะคุณถึงมีเรื่อง
เธอรู้ดีว่าคุณมีครอบครัวแล้ว ยังจะอยากเข้าใกล้คุณขนาดนั้น เธอทำเพื่อฉันใช่ไหม อย่าโกหกตัวเองเลยเฮ่จือหลี่ เธอไม่ได้ทำเพื่อฉันหรอก เธอทำเพื่อคุณต่างหาก
เข้าใจแล้ว ถ้าคุณสนใจขนาดนั้น ก็ไปหาเธอกับฉันสิ ฉันจะอธิบายให้คุณฟังให้ชัดเจน
ปล่อยฉันนะเฮ่จี้หลี่ ชีวิตเธอหรือความเป็นความตายของเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับฉัน ฉันก็ไม่อยากรู้ว่าพวกคุณสนิทกันแค่ไหน ปล่อยฉันนะฉันจะกลับไปดูแลเอินเอิน
ฉันจะจัดพยาบาลมาดูแลเอินเอินจนกว่าจะเจอซ่งเทียน
คุณจะไม่ได้เจอเอินเอิน คุณใช้ลูกชายขู่ฉันได้ยังไง
เป็นคุณที่ผิดก่อน
เจอซ่งเทียนแล้วก็จบเรื่องนี้เสียที นี่คือความรับผิดชอบที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ ได้ ฉันจะหา ขึ้นรถเถอะ ไม่ต้องแล้ว แยกกันหาดีกว่า เร็วหน่อย เหอ จื้อหลี่ เส้นทางในอนาคต ฉันจะไม่เดินเคียงข้างเธออีกแล้ว นี่เป็นแค่ความคิดของฉันหรือเปล่า
เธอดูเหมือนเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน
ฉันรู้ว่าเหอจื้อหลี่จะไม่ยอมประนีประนอมเพื่อตัวฉัน ฉันไม่กล้านำลูกชายมาเสี่ยง
ดังนั้น
ฉันจึงเดินตามถนนไป
ค้นหาไปทีละสาย
จนในที่สุดก็เหนื่อยล้าจนหมดแรง มือถือก็ในที่สุดก็สั่นขึ้นมา
เต้าหานบอกว่าอยากกินซุปซี่โครงที่เธอทำ คุณกลับบ้านไปทำซะ ขอโทษเธอด้วย พอดีเลย ให้เธออธิบายให้คุณฟังให้ชัดเจน
อาจารย์จือหลี่ คุณอยู่เฝ้าฉันหลายชั่วโมงแล้วนะ คุณกลับไปพักก่อนเถอะ ไม่ได้
คุณบาดเจ็บขนาดนี้ฉันไม่สบายใจ
เข้าใจแล้ว ฉันจะกลับเดี๋ยวนี้ ก็ถึงเวลาที่จะกลับไปเอาเอกสารและเอาข้อมูลไปแล้ว ที่บ้านที่ทรุดโทรมมันไม่คู่ควรที่จะเก็บของฉันไว้เลย ฉันคิดว่ามันไม่ไหว นานๆเป็นคนที่แข็งแกร่งมาก ตอนนี้โทรหาพวกเราแล้ว แน่นอนว่าเธอคงได้รับความไม่เป็นธรรมอย่างมาก เราควรไปดูเองก่อนดีไหม
ก็ดี ฉันจะจัดให้คนจองตั๋วเครื่องบิน พวกเราจะไปรับหนูน้อยกลับบ้านทันที
พี่หวานหนิงกลับมาแล้ว พี่จื้อหลี่ เธออย่าดูแลฉันเลย กลัวพี่หวานหนิงจะโกรธเธออีก ถ้าคุณกลัวฉันโกรธจริงๆ คุณก็ไม่ควรปรากฏตัวที่บ้านฉัน อยู่ในห้องของลูกชายฉัน ดื่มน้ำที่สามีฉันตักให้คุณ
อย่าทำตัวก้าวร้าวเกินไป ซ่งเทียนก็พร้อมจะอธิบายให้ชัดเจนแล้ว เธอหลังจากนี้ก็จะไม่มาอยู่บ้านเรานั่นอีกแล้ว
ไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ฉันฟัง พวกคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ ฉันไม่สนใจ
ไม่รู้ทำไม ท่าทางแบบนี้ของเธอทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก เธอแค่เป็นแม่บ้านที่พึ่งพาฉันเพื่อยังชีพเท่านั้น แต่เหมือนว่าจะยอมแพ้ฉันทันที ทิ้งบ้านที่เธอสร้างด้วยมือของตัวเอง เหมือนกับทิ้งบ้านหลังนี้
พี่จือลี่ พี่หวานหนิง ปกติพี่แสดงท่าทีแบบนี้กับหนูบ่อยไหม พี่ทำงานหนักข้างนอกขนาดนั้น และยังให้ชีวิตที่ดีแบบนี้กับเธออีกด้วย เธอจะไม่พอใจได้ยังไง ถ้าไม่ใช่เพราะคุณ เธอก็คงไม่รู้เลยว่า
ชีวิตที่ลำบากมันเป็นยังไง
จี
คุณกำลังเก็บเสื้อผ้าทำไม
ฉัน
แค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้น เธอจะมาทำให้ฉันรำคาญทำไม เจียงหวานหนิง เธอไม่ใช่เจ้าหญิง เลิกทำตัวเป็นเจ้าหญิงได้แล้ว เธอจะเอาบัตรประชาชนและพาสปอร์ตไปไหน เธอจะเอาบัตรประชาชนและพาสปอร์ตไปไหน
โอ้ พี่หวานหนิงเธอทำแบบนี้ไม่ได้เลยนะ ช่วยเข้าใจพี่จื้อหลี่หน่อยได้ไหม หาเงินเลี้ยงดูเธอมันไม่ง่ายเลยนะ ฉันจะโง่ขนาดนั้นได้ยังไง ถึงกับใจอ่อนกับของที่นี่ได้ยังไง ทุกอย่างที่นี่ไม่จำเป็นต้องเอาไปด้วยแล้ว บัตรใช้จ่ายในบ้านที่เธอให้มา ฉันเก็บไว้ในลิ้นชักแล้ว ฉันกับอันอัน ต่อไปนี้จะไม่ต้องให้คุณเป็นห่วงอีกแล้ว
คุณหมายความว่ายังไงนะข่มขู่ฉันใช่ไหม
คุณหวานหนิงคุณไม่มีงานทำ ก็ไม่รู้จักอะไรเลย ก็แค่พึ่งพาจีหลีพี่ชายที่ทำงานหาเงินเลี้ยงคุณ ถึงได้ใช้ชีวิตได้ดีขนาดนี้ เธอหนีออกจากบ้านไปไหนได้ล่ะ ก็ยังต้องใช้บัตรของจีหลีอยู่ดี ไปเช่าหอพัก ยังต้องใส่เสื้อผ้าที่จีหลีซื้อให้ ที่เขาซื้อให้เธอ ฉันอยู่กับเหอจีหลีมา5 ปีแล้ว จนกว่าจะคลอดอันอัน ฉันก็ยังทำงานอยู่ ฉันไม่ได้อาศัยเขาเลี้ยงดู หลังจากคลอดเอินเอินแล้ว เขาก็กล่อมให้ฉันทิ้งงาน อยู่บ้านดูแลลูก ไม่ใช่ว่าฉันขอให้เขาเลี้ยงดูฉัน
คุณหนูใหญ่ฉันมารับคุณกลับบ้านแล้ว
คนนี้กล้าบอกว่าคุณคือคุณหนูใหญ่ ยังบอกว่าจะพาคุณกลับบ้าน คืนมือถือให้ฉันเถอะ ไม่ได้ทำเรื่องผิดเลย ไม่กลัวใครจะดูมือถือของฉัน ผู้ชายคนนี้เป็นใครกัน คงไม่ใช่ เธอแอบไปมีเรื่องกับจีหลีที่ไหนมา ขอโทษนะว่านิ่งเจีย ฉันพูดผิดไปหรือเปล่า
เจียงหวานหนิง เธอจะไปไหน เธอจะไปไหน
ฉันจะพาลูกไปโรงพยาบาล เธอไม่สนใจเลยชอกำลังหาเสียวเทียนอยู่ข้างนอก ทั้งวันเธอก็ไม่สนใจเลย ตอนนี้ถามฉันว่าจะไปไหน ไม่คิดว่ามันสายเกินไปแล้วเหรอ
เจียงหวานหนิง คุณตั้งใจแก้แค้นฉันใช่ไหม ผู้ชายคนนั้นคือใครกันแน่
เรื่องแบบนี้ของพี่จือหลี่ พี่หวานหนิงคงไม่สามารถพูดกับคุณได้ ไม่งั้นคุณก็ปลดล็อกโทรศัพท์ดูสิ ดูพี่หวานหนิงหน่อย ประวัติการแชทกับผู้ชายนั้น
เธอจงปากเงียบ เจียงหวานหนิง ฉันถามแค่ครั้งสุดท้ายเท่านั้น ผู้ชายนั้นคือใครกันแน่
เธอจะไปไหนกันแน่ ผู้จัดการบ้านของฉันมารับฉันกลับแล้ว
เฮ้อ จือลี่
พวกเราขอจบตรงนี้แหละ ผู้ดูแลจะมารับคุณเอง คุณหวานหนิง คุณคงไม่ใช่ถูก จือหลีเลี้ยงดูอย่างดีเกินไปใช่ไหม คิดว่าตัวเองเป็นลูกสาวของตระกูลใหญ่จริงๆ เหรอ คุณรู้ไหมว่าตระกูลใหญ่แบบไหน ถึงจะจ้างผู้ดูแลได้ คุณรู้ไหมว่ารวยระดับไหนถึงจะจ้างผู้ดูแลบ้านได้ พี่หวานหนิง ผู้ชายคนนี้ ชื่อนี้ มันพูดไม่ได้เลยหรือไง เพื่อหลอกพี่จี้หลี เธอพูดคำโกหกอะไรก็ได้
เจียงหวานหนิง ปากของเธอยังมีคำจริงอยู่กี่คำกันแน่
พ่อแม่ พวกคุณขอเวลาฉันอีกหน่อยได้ไหม ตกลงกันว่าจะปิดบังจากจือหลี5 ปี เวลายังไม่ถึงนี่นา
เธอไปเริ่มธุรกิจกับเขา ทนลำบากมาเต็ม3 ปีแล้ว พวกเราก็เป็นห่วงเธอนะ
ฉันเชื่อในความรู้จักมารยาท จะไม่ทำให้ฉันขาดเงินแน่นอน ต้องทนทุกข์ในวันที่ยากลำบาก ถ้าอีก5 ปี เขายังไม่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ ฉันจะเชื่อฟังและจากเขาไปแน่นอน เป็นไงบ้างไหม
เธอไม่ได้เป็นกำพร้านะ เธอหลอกฉันมาตลอด ความรักและการแต่งงานของเรา ในสายตาของเธอกลับเป็นแค่เงินเดิมพัน5 ปี เธอแค่ต้องการเดิมพันกับตัวเอง กับสามีที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เจียงหวานหนิง เธอคนโกหก ในปากของคุณมีอะไรอีกคำพูดที่เชื่อได้
พี่หวานหนิงคุณหาผู้ชายมาหลงไหลได้ตามสบาย ไม่กลัวจะทำให้พี่จื้อหลี่เสียใจเหรอ คุณใส่ใจขนาดนี้ งั้นหัวใจของเขาก็ให้คุณไปเถอะ
ทำไมเธอไม่อธิบาย เหมือนว่าไม่ใส่ใจฉันแล้วสินะ ไม่เจียงหวานหนิงไม่มีทางไม่ใส่ใจแน่ ฉันรู้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว เธอไม่ได้พักผ่อนดีเลยเลยทำให้มึนหัวพูดอะไรไม่รู้เรื่อง ฉันจะไม่ถือสาเธอหรอก ฉันจะให้เวลาพักผ่อนกับเธอ รอให้เธอคิดให้ชัดเจน แล้วค่อยมาอธิบายกับฉันดีๆ
พี่จื้อหลี่ เรื่องแบบนี้ทำไมพี่ไม่ถามให้ชัดเจนล่ะ
ตั้งแต่เมื่อคืน พี่ก็ไม่ได้พักผ่อนดีเลย เลยทำให้หัวหมุนและพูดไม่รู้เรื่องแบบนั้น ฉันจะไม่ถือสา ฉันจะให้เวลาพี่พักผ่อน รอจนพี่คิดได้แล้วกัน อธิบายให้ฉันฟังดีๆอีกครั้ง
พี่จื้อหลี่ เรื่องแบบนี้เธอจะไม่ถามให้ชัดเจนได้ยังไง ถ้าเธอยังทนกับเรื่องแบบนี้ได้ เธอยังไม่รู้เลยว่าจะทำที่เกินเลยอีกกี่อย่าง พวกเธอคุยกันไป ฉันไม่ร่วมด้วยแล้ว
วันนี้เช้าฉันอยู่ที่โรงพยาบาล บอกว่าจะให้คำตอบกับคุณ ฉันจะไม่พูดคำโกหก ฉันไม่เหมือนกับคุณที่เป็นคนโกง
จี้หลี่เกอร์เธอให้คำมั่นอะไรกับเขาไว้
คุณขาเจ็บ ต้องอยู่ที่นี่ตลอด ไม่มีใครดูแลคุณ ฉันเช่าห้องพักใกล้บริษัทให้คุณชั่วคราว และยังได้จ้างพยาบาลมาดูแลคุณ นอกจากนี้ ฉันยังได้จ้างพยาบาลมาดูแลคุณ
แต่ฉัน
พยาบาลมาถึงแล้ว คุณควรไปได้แล้ว คุณขาเจ็บ อยู่ที่นี่ตลอด ไม่มีใครดูแลคุณ ฉันอยู่ใกล้บริษัท เช่าอพาร์ตเมนต์ให้คุณพักชั่วคราว นอกจากนี้ฉันยังจ้างพยาบาลมาดูแลคุณ
แต่ฉัน
พยาบาลมาถึงแล้ว คุณควรไปได้แล้ว
คุณห้าวสบายใจได้ ผมจะดูแลคุณหนูทรงให้ดีเอง ชัดเจนว่าจี้หลี่เกอร์รักฉันมากขนาดนี้ ทำไมผมยังปล่อยวางเธอไม่ได้กันนะ เจียงหวานหนิงเธอรอฉันไว้ก่อน
ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้ว เธอเล่าให้ฉันฟังได้เลย ผู้ชายคนนั้นคือใครกันแน่
ฉันยังคิดว่าเธอไม่รู้ ซ่งเทียนเป็นคนนอกนี่นะ
ในสายตาของฉัน ซ่งเทียนก็เป็นน้องสาวเสมอมา ระหว่างฉันกับเธอไม่มีอะไร ทำไมเธอถึงไม่สามารถให้อภัยคนอื่นได้ถึงขนาดนี้ ตั้งใจหาผู้ชายมาลงโทษฉัน เจียงหวานหนิงความอดทนของฉันมีขีดจำกัด ฉันได้ส่งซ่งเทียนไปแล้ว คุณจะยังทะเลาะต่อไปอีกนานแค่ไหนกัน เจียงหวานหนิงความอดทนของฉันมีขีดจำกัด ฉันได้ส่งซ่งเทียนไปแล้ว คุณจะยังทะเลาะต่อไปอีกนานแค่ไหนกัน
คุณกลับคิดอยู่เสมอว่า ฉันกำลังงแงกับคุณ
ถ้าคุณไม่อยากเจออันอันอีก ตอนนี้ก็ไปได้เลย
คุณกำลังขู่ฉัน
พวกนี้ ฉันจะเก็บไว้ให้คุณก่อน ส่วนผู้ชายนั่นคือใคร ถ้าคุณไม่บอกฉันก็จะหาคำตอบได้พรุ่งนี้อยู่ดี พักผ่อนให้ดีนะ คุณหนูไม่ว่าเจอเรื่องอะไร อย่ากลัวไปเลย พรุ่งนี้เราจะถึงแล้ว ท่านหลอดและคุณนายเป็นห่วงคุณมาก กลัวว่าคุณจะถูกเอาเปรียบ และกลัวว่าคุณจะเสียใจ
ดี ดี อย่าร้าง
ฉันจะไม่หันหลังกลับเด็ดขาด แกนี่มันพวกโกหก ความอดทนของฉันมีขีดจำกัด แกจะทำเรื่องวุ่นวายถึงเมื่อไหร่กัน มาเดินกับฉัน
แกทำอะไร ปล่อยฉันนะ
ซ่งเทียนล้มจากบันได พร้อมรถเข็นผู้พิการ เลือดออกมากตอนนี้ กรุ๊ปเลือดของคุณเหมือนกับเธอ ไปโรงพยาบาลกับฉันเพื่อช่วยชีวิต
ฉันยอมให้เลือดของฉันแก่ทรงเทียนได้ แต่คุณต้องสัญญากับฉันหนึ่งข้อ
ได้
ฉันอยากให้คุณสาบานต่อฟ้า สิ่งที่คุณสัญญาจะต้องทำตามโดยไม่มีคำพูดใดล่าช้า
ไม่เช่นนั้นคุณจะต้องอยู่โดดเดี่ยวตลอดชีวิต
และต้องเสียใจไปตลอดชีวิต
ไม่เช่นนั้นคุณจะต้องอยู่โดดเดี่ยวตลอดชีวิต
และต้องเสียใจไปตลอดชีวิต
ตกลง ฉันสาบาน ฉันเฮ่อจือหลี่จะไม่ผิดสัญญากับเงื่อนไขของเจียงหว่านหนิง แน่นอนว่าจะไม่ผิดคำพูด ไม่เช่นนั้นต้องอยู่คนเดียวจนแก่ เสียใจไปตลอดชีวิต
เพื่อเซิงเทียน เขาไม่ลังเลเลยจริงๆ พอดี เมื่อเอกสารหย่าถึงมือ ฉันจะพาลูกชายไปด้วย
ตัดขาดเขาอย่างเด็ดขาด
สะอาดหมดจด
เป็นยังไงบ้าง เลือดมาแล้วหรือยัง
ไปถามที่โรงพยาบาลอื่นมาแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีเลือดที่จะส่งมา HH
หมอ ภรรยาของฉันมีกรุ๊ปเลือดเหมือนซ่งเทียน ให้เขาเจาะเลือด คุณพักผ่อนไม่พอในช่วงนี้ใช่ไหม ร่างกายของคุณดูอ่อนแอมาก คุณมาที่นี่เพื่อบริจาคเลือดจริงๆใช่ไหม
สมัครใจค่ะ
วานวาน วานวาน
หวานหวาน คุณหมอ
คุณหมอ ทำไมมือเธอถึงเย็นขนาดนี้ แค่บริจาคเลือดไปนิดเดียวเอง ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ร่างกายของเธอเองก็อ่อนแออยู่แล้ว ยังถูกเจาะเลือดอีก คงทนไม่ไหวแน่ เธอคงต้องพักผ่อนให้เต็มที่ เข้าใจแล้ว เธอรู้ไหม ซ่งเทียนไม่เพียงแต่เหมือนน้องสาวที่จากไปของฉันเท่านั้น
ยังเหมือนกับเธอในสมัยก่อนด้วย ดูสิ เฮอจือหลีอยู่ตรงนั้น เขาไม่เพียงแต่หล่อเท่านั้น นิสัยก็ดี น่าเสียดายที่เป็นกำพร้า ยังต้องทำงานพาร์ทไทม์เรียนไปด้วย เขาค่อนข้างเย็นชาเลยนะ ไม่คุยกับใครเลย ไม่สนใจคน ก็ไม่มีแฟนแน่นอน ไปเถอะ เราไปที่นั่นเพื่อข้าวกันเถอะ ไปบ่อยๆ ไม่แน่ว่าเขาอาจจะสนใจเรา ไปเถอะ รุ่นพี่ ฉันเอานี่นะ อันนี้ แล้วก็อันนี้ด้วย
เพื่อนร่วมชั้น เธออยากกินอะไรดี
หมูเสฉวนเปรี้ยวหวาน อันนี้
คุณเจียง เธอผอมเกินไปแล้ว กินเยอะๆหน่อยสิ เธอจะไม่ไปได้ไหม
บอกเหตุผลที่ไม่ไปให้ฉันหน่อย
ก็แค่ถือว่า อยู่กับฉันหน่อยได้ไหม อะไรนะเธอจะแต่งงาน แล้วยังจะไปแต่งกับคนนั้นอีก เด็กหนุ่มที่เริ่มต้นจากศูนย์ ฉันไม่เห็นด้วย
โอเคอย่าโกรธเลยหนึ่งระวังเลือด พ่อ เขามีความสามารถจะไม่จนตลอดไป ฉันพนันกับคุณ5 ปีถ้าเขาสำเร็จ เธอก็ต้องยอมรับเขา
ได้ไหม
พ่อดื่มน้ำ
เธอนี่ 5 ปีนี้ ถ้าเขาทำให้เธอไม่มีความสุข เธอก็กลับมาเถอะ พ่อแม่เลี้ยงดูหนูมา
แต่ว่าน้องหนูเอ๋ย หนูคือคนที่พวกเราตั้งแต่เด็กประคบประงมอย่างดีมาตลอด แม้ว่าหนูจะช่วยเขาประสบความสำเร็จในการเริ่มธุรกิจ แต่นั่นก็ต้องทนลำบากนะ พ่อแม่ พวกท่านวางใจได้เลย ฉันจะต้องมีความสุขแน่นอน แต่ที่รักของฉัน สิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ง่ายที่สุดในโลกนี้ ก็คือความจริงใจของผู้ชาย